ยี่สิบสองบาททำทำไมเป็นยี่ ยี่ห้าอะไรแบบนี้คะ
อืม
อ๋อแต่ก็ไม่อยากขายแพงไปกว่านี
อืม ใช้่
อ่า
กำลังดีเนาะแล้วก็มีขนมจีบด้วยด้านล่าง
ขนมจีบก็ทำเอง
ทำเองหมดแล้วก็มีคอนด้วย โอ
อ๋อคลุก้เนยเล็กใหญ่นะอันนั้นคืออะไรคะ ขนมปังปิ้ง
อืมชิ้นใหญ่ๆเนาะ
อืมแต่จะออกแต่ตามงานนะเออถ้าอยากกินต้องรองานเท่านั้น
อืม ไม่ขายมั่วนะจ๊ะ
ไม่ขายมั่วขายเอาสังคมอยากขายก็ขายไม่อยากขายก็ไม่ขายนะเออ
เออ นะขอบคุณนะครับขอให้ขายดีนะครับพี่ครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อไป
โอ้น่าทานมาก
เขาบอกว่าเป็นสวนเกษตรตั๊กแตนแต่เขาขายอะไรเยอะแยะสินค้าพื้นบ้านเออ
สินค้าพื้นบ้าน เยอะเลยเนี่ยขนมเยอะน้ำ
ขนมขนม
มีน้ำพริกค่ะ
พริกเอยนะครับกล้วยฉาบนะฮะแล้วก็มีพวกสมุนไพรต่างๆพวกชาใช่ไหมฮะ
อืม
มีมีชาด้วย
อ๋อชาอะไรคุณ
ชาเผือกโกโก
คาโกโก้อ๋อ้
อ่า แล้วก็มีชาโกโก้โกโก้นิฟนะครับอ่ะปลูกเองใช่ไหมแม่
อืม
ที่น้ำตกโตนใช่ไหมแม่
ของเพื่อวิสาหกิจเป็นวิสาหกิจไงคุณเอ
อ่า
อ
โกโก้ทางโตนาช้าง
โกโก้ตะวันช้าง
อืม
อ๋อ อันนี้เป็นพวงกุญแจนี่ไง
เยอะเลย ใช
อ่า
่ ครับ อืมสมุนไพรย้อมผมบำรุงผม
อ๋อ
อืม อ๋อก็คือเอ่อไม่มีสารเคมีแน่นอนแล้วไม่ติดผิวหนังด้วยใช่ไหม
อ๋อ คุณแม่ใช้อยู่ไหม แม่ใช้อยู่ไหม
โอ
โอ้ตาย้แล้ว
ไม่มีงอกเลยตายแล้วอายอายแม่เลย
วันนี้ขึ้นเต็มเลย
อายคุณแม่เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อแม่จะขายของไงก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็เลยไม่ต้องย้อมผม
อ๋อ ใช่ วันนี้ขายหมดแล้ววันนี้มี อ่าเหลือแต่โลชั่นอย่างเดียวใช่ไหมครับ อ่ากันยุงด้วย สบู่เหลวก็ด้วยนะครับ
อ๋อสบู่เหลว
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม อืม
ใช้ได้หมดเลย อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะอ๋อก็คือ
สุดยอดเลยคุณแม่
ขวดเดียวจบครบ
จบใช้ได้ทั้งหัวตัว
ค่ะแล้วก็ยังมีพืชผักวันนี้
ผิวหน้าได้หมด
โอ้ย
ขอบคุณนะครับแม่อ่ะ
ผักสิบห้าบาท
มาต่อที่ผักกันบ้าง
ยี่สิบบาทสิบห้าบาทปลูกเองไร้สารไม่มีสารพิษ
โอ้โห ผักปลูกเองใบมะกรูดเอยอะไรเอยนะฮะผักคอสด้วย
อืม ไหนไหนไหนอ้อ
อืมอันนี้ผักอะไรนะ ผักกาดนกเขา
ก็ไปตั้งอย่างนี้ได้เลยไงก็ได้สดอยู่ในตู้เย็น
อ๋อ ใช่
อ่า
นะฮะแล้วมีผักคอสด้วยอย่างดีเลยเอาไปกินกับสลัดนะฮะ
อืม อ่าอร่อยค่ะ
อืมแล้วก็มะเขือก้อยถั่ว
แล้ว
อืมรู้จักครับรู้จัก
เป็นคนกินผัก
รู้จักเพลงคนอยู่ในหมง <laughs>
อืม ไม่เราบอกว่าเป็นคนกินผักสิเออ
อ๋อเหรอ ปลูกเองมีหลังบ้านมีหมดเลยบ้านผมอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อืม
อืมอันนี้ดีอันนี้งานวิจัยเยอะนะฮะมันก็เซ็ตมะเขือเนี่ยช่วยในเรื่องของตับไขมัน
เจนนี่ชอบเจนนี่ชอบกินน้ำพริก
เนี่ยนะฮะสิบบาทเองนะครับ
อ่า
โอเคกล้วยก็โอ้ลูกโตโตเนาะ
โอ้ ใหญ่โตมโหฬาร
อืมนะฮะ โอเคขอบคุณครับ
อ๋อเสาวรสคุณยี่สิบบาทเอง
อันนี้ถุงยี่สิบบาทเอง
ถูกมาก
ถูกมากอันนี้พร้อมทานเลยใช่ไหมพี่
ทานได้เลย
อืมสุดยอดโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นอ้าว หมดไปแล้วขนมจีน
โอ้โห ขนมจีน